คุยเล่าเมาท์ข้ามทวีป
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณอาร์ตค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณสุเมธาครับ
คุณเสมาด้วย
คุณเสมาครับ
สวัสดีคุณอาร์ตครับผมเตรียมคำมาเซอร์ไพรส์คุณอาร์ตด้วยฮะ
โอ้
อะอะไรครับผม
Guten Abend ฮะ
นี
อ่า
่
ออกเสียงถูกไหมฮะออกเสียงถูกไหมครับ
ภาษาเยอรมันด้วยครับผม Guten Abend ครับ
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไรคุณอาร์ตไม่ต้องบอกให้เสมาบอกแปล
สวัสดีตอนเย็นแต่ว่าถ้าเป็นของ
อ๋อ
อ่า
คุณอาร์ตนี่น่าจะสายๆอยู่ไหมครับประมาณสัก10 โมงได้ไหมที่นู่น
10 โมงครับแต่ตอนนี้ยังใช้
อ๋อถ้างั้นต้อง
Guten Morgen อยู่ครับ
นี
ต้องเป็น Guten
อ่
่
Morgen ฮะ
า
อ๋อแบบ morning อะไรอย่างนั้นเนาะ
ใช่ใช่
อ่าอันนี้คุณเสมาเตรียมฝึกภาษามาเที่ยวที่เยอรมันกับผมแล้วใช่ไหมครับ
อย่าถามคำอื่นนะครับ ถูกต้องฮะรอสถานการณ์ดีแล้วก็รอคุณอาร์ตชวนอยู่ครับ แต่อย่าถามคำอื่นนะครับ
เอาโอเคครับผมชวนเลยครับแต่ว่ารอสถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะครับ
ได้ครับครับฝึกมาคำเดียวนะฮะคุณอาร์ตอย่าถามเยอะกว่านี้นะไม่ได้แล้วนะครับ
อย่างนั้นก็ต้องไปฝึกต้องไปฝึกเพิ่ม
ว่าอะไรครับเดี๋ยวที่เหลือไป ลุยกันหน้างานครับ
อ๋อ
เออ
ได้ครับ
ต้องไปฝึกเพิ่ม
ครับผม
อืมค่ะแม้แต่ควรชวนเสมาคนเดียวไม่ได้นะ
อ้าวคุณเสมาต้องมาอยู่แล้วสิครับ
นะ แต่พูดถึงสถานการณ์เนี่ยโควิด -19 ที่เยอรมันก็ยังไม่ดีขึ้นเนาะ
อืม
ก็ยังเป็นที่กังวลอยู่ครับเพราะว่าตัวเลขเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ลดลงนิดนึงครับแต่ว่ายอดผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เริ่มกลับมา
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
อยู่ในหลักที่หมื่นปลายๆ
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตก็ยังมีเป็นระยะระยะอยู่เหมือนกันจนรัฐบาลเยอรมันก็เพิ่งประกาศขยายล็อกดาวน์เพิ่มขึ้น
ค่ะ โอ้เห็นไหมค่ะ
ไป ใช่ครับจนไปถึงวันวาเลนไทน์เลยครับผม
โอ้ค่ะแล้วที่มีข่าวออกมาเนี่ยว่าโอ้โห
ใช่ครับ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยล้นสุสานเลยต้องเอาออกมาวางนอกโบสถ์อะไรอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ
จริงๆจริงๆคืออ่ะ เป็นจริงแต่ว่าเป็นแค่สถานที่เดียวครับ
อ๋อเพราะว่าอะไรอะคะ
อ่า เพราะว่าอะไรเพราะคืออย่างนี้ครับคือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยที่เยอรมันเนี่ยนะด้วยโควิดหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็มีจำนวนเยอะครับแต่ว่าด้วยการที่ว่าภาพที่ออกไปตรงนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าสถานที่ฌาปนกิจศพตรงนั้นนะครับราคาในการจัดการเนี่ยค่อนข้างถูก
อ๋อ
อืม
มันก็เลยเป็นสาเหตุว่าคือค่าทำศพที่เยอรมนีเนี่ยค่อนข้างแพงมากฮะ
อืม
คือถ้าเริ่มต้นขั้นต่ำๆเนี่ยเท่าที่กดข้อมูลดูก็เริ่มต้นที่ประมาณ4,000ถึง5,000ยูโรซึ่งหมายความว่า ก็ต้องญาติแต่ผู้เสียชีวิตก็ต้องจ่ายเงินอยู่ที่ประมาณ200,000 บาทอยู่แล้ว
ค่ะอุ้ย
ในระดับเริ่มต้นถูกไหมครับซึ่งทีเนี้ยก็คือพอญาติของเราเสียชีวิตเนี่ยเขาก็เอ้ยมันเป็นงบประมาณที่สูง
ค่ะ
บางคนเนี่ยถึงกับต้องส่งศพจากเบอร์ลินเพื่อมาจัดการที่นี่
อืม ที่นี่คือที่ไหนอะคะ
ที่เมืองไมเซนครับที่รัฐซักเซนนะครับคือที่เมืองไมเซนเนี่ยก็เขาจะมีสถานที่ฌาปนกิจศพแล้วค่อนข้างประหยัดเมื่อเทียบกับที่อื่นมันก็เลยเป็นภาพที่แบบว่าหลายๆคนลองนึกสภาพครับว่าศพจากหลายๆที่แล้วเสียที่เสียชีวิตกันแล้วส่งมาจากการที่เดียวมันก็เลยเป็นภาพที่เราเห็นไปว่าเออมันก็เลยเป็นภาพมันเหมือนกองกองกัน
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
มันก็เลยออกมาเป็นซ้อนกันเหมือนจัดการไม่ทันแต่จริงๆถ้าเทียบกับปริมาณผู้เสียชีวิตกับสถานที่ฌาปนกิจศพของเยอรมนีเนี่ยยังถือว่า จัดการทันอยู่ครับ
อืมค่ะอันนี้กรณีเสียชีวิตจาก
อ่า
โควิด -19
ใช่ครับและยังไม่นับกับผู้เสียชีวิตในกรณีปกติ
ค่ะ ปกติด้วย
ก็ยังจะมี
อ๋อ
ปกติด้วยครับ
แล้วเสียชีวิตจากโควิดรัฐบาลไม่ช่วยเหรอคะไม่ทำศพให้ฟรีเหรอคะ
ที่เยอรมันถ้าที่ผมทราบข้อมูลไม่ได้ทำศพให้ฟรีนะครับแต่ว่ามีขั้นตอนในการจัดการหรืออะไรยังไงก็ตามครับผมตามมาตรการตามปกติครับ
อ๋อ อ๋อญาติต้องรับผิดชอบเองต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเองอ๋อค่ะ
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าค่อนข้างเข้มนะครับมาตรการคือถ้าเสียชีวิตด้วยโควิดเนี่ยถ้าปิดฝาโลงแล้วเนี่ยญาติก็ไม่มีสิทธิ์เห็นหน้าแล้วนะครับตลอดตลอดเลยเพราะโลงนี้ก็ไม่คือ
ค่ะ อืม
ไปเลยครับครั้งสุดท้าย
อืมค่ะ
อืมเป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับ
น่าเศร้ามากนะคะแต่ว่าก็ยังสงสัยอีกเหมือนกันว่าส่งศพเนี่ยจากเมืองหนึ่งรัฐหนึ่งเพื่อมาทำพิธีที่เมืองนี้รัฐนี้เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายถูกกว่า รวมค่าขนส่งมันไม่แพงกว่าเลยนะคะรวมเบ็ดเสร็จแล้วมันน่าจะแพงกว่า
ยังถูกกว่าครับ <laughs> ยังถูกกว่าครับเพราะใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยครับถ้าเกิดว่าไม่มีปิดประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือที่เยอรมันเนี่ยบางคนเนี่ยเขาส่งศพไปฌาปนกิจที่โปแลนด์ด้วยซ้ำครับที่
อ๋อเหรอ ค่ะ อะ
โอ้
โปแลนด์ที่เช็กที่ประเทศข้างเคียงครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ รวมค่าขนส่งแล้วกลับ มาเยอรมันเนี่ยหลังจากการเผาหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ยังถูกกว่าทำในเยอรมันบางรัฐหรือบางเมืองครับ
โอ
อืม้อะไรเป็นปัจจัยทำให้ที่นู่นนี่เอา
แพงขนาดนั้น
มันราคาสูงอะคุณนัท
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของส่วนของค่าครองชีพของแต่ละเมืองด้วยนะ
อ๋
อ๋
ครับ
อ
ในปัจจัยหนึ่งอันนี้คือไม่แม่นในตรงนี้เท่าไหร่แต่
อ
อืมอืม
คิดว่าส่วนใหญ่คือเมืองหลักๆหรือรัฐใหญ่ๆเนี่ยอย่างรัฐบางรัฐอย่างบาเยิร์นที่เรารู้จักกันเงี้ยฮะที่รัฐค่าใช้จ่ายค่าครองชีพค่อนข้างสูงเนี่ยเมืองนี้ค่าใช้จ่ายก็จะค่อนข้างแพง
ครับ อ่าครับ
อืม
อืม
เอ๊ะปกติค่ะคือได้ยินว่าปกติแล้วศาสนาคริสต์เนี่ยเขาจะใช้วิธีฝัง
อ่าใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะไม่เผาแต่ที่เยอรมันนี่เผาเหรอคะ
ใช่ครับ อ่าคือญาติสามารถเลือกได้ครับแต่ว่า ถ้าฝังเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ3 เท่าตัวครับ
อ่าค่ะ
อื ม
อ่าใช่ครับเพราะว่าเราต้องไปเสียค่าพื้นที่
อืม
ค่าโรงค่า ค่าหินที่ตั้งอยู่ บนศพอะไรเงี้ยครับและค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเป็นรายปีอีก
ค่ะ อืม
พอมาประรวมๆแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็เลยมากกว่าการเผา 3 ถึง
ค่ะ
4เท่า ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วบางคนคือญาติไม่สะดวกหรือบางคนก็อาจจะเป็นความต้องการก่อนตายคือเผาไปเลยก็มีครับ
จบไป อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็คือจะไม่มีสุสานจะไม่มีพื้นที่ที่เราจะไปทำพิธีหรือว่าไปเคารพศพในแต่ละปีอะไรเงี้ยเพื่อระลึกถึงอันนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะในเยอรมัน
อ่ามีครับมีคือแล้วแต่ความต้องการของญาติครับ
อ๋อยังมีเหรอคะ อ๋อ
คือคนที่ฝังก็มีอยู่แต่คนที่เผาตอนนี้ก็เริ่มเพิ่มขึ้นเพราะว่าค่าใช้จ่ายในส่วนนี้มันสูงนะครับ
ค่ะ แต่ก็ต้องเอาเถ้า
อ่า
มาไว้ที่สุสาน อย่างแล้วแต่อ๋อ
แล้วแต่ครอบครัวครับแล้วแต่ครอบครัวครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสรุปที่มีข่าวออกมาว่าโอ้โหคนเสียชีวิตจากโควิดเยอะมากล้นจนล้นสุสานอะไรเงี้ยจริงเนาะ
อืม จริงแต่ว่าเป็นที่เดียวครับไม่ใช่ทั้ง
อืม
เออ
ประเทศเนี่ยไหมครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่ทั้งประเทศเยอรมันใช่ครับ
อืมอืม ค่ะนะคะเพราะว่าล่าสุดตอนนี้คนเสียชีวิตจากโควิดที่เยอรมันก็ครึ่งแสนแล้วนะ
โอ้ครับ
ห้าหมื่น
ใช่ครับ
50,000กว่า
ก็ ใช่ครับเพิ่งมา เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับตั้งแต่ช่วงเข้าหน้าหนาวจนมาถึงตอนนี้ใช่ครับผม
อืม อืม ค่ะ ค่ะก็เลยทำให้ต้องมีมาตรการล็อกดาวน์อย่างที่คุณอาร์ตได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นนะเนาะ
ฮะ ใช่ครับผม
ค่ะแต่เรื่องหนึ่งที่เราก็สงสัยไงคุณอาร์ตเนื่องจากว่าเราก็อิจฉานะเพราะว่าความที่เยอรมันเนี่ยเขาทันสมัยมากโดยเฉพาะ
แต่ว่า ครับ
อืม
เรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการผลิตยารักษาโรคแล้วก็วัคซีนเนี่ยทางค่ายฝั่งเยอรมันเนี่ยก็ผลิตได้แล้วก็ระดม
วัคซีน
คือเร่งฉีดให้กับประชาชนเยอะมากๆเลยแต่ตัวเลขมันก็ยังเยอะมากที่มันติดเพิ่มขึ้นมันเป็นเพราะอะไรอะคะเนี่ย
คือจริงๆจริงๆต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า วัคซีนที่ผ่านมาเยอรมันมีการวางแผนที่ดีนะฮะตั้งแต่ปีที่แล้วเลยคือตั้งแต่ก่อนเริ่มการฉีดวัคซีน เรื่องของวัคซีนเนี่ยเป็นถึงกับอยู่ในยุทธศาสตร์ของชาติเยอรมันเลยมีการวางแผนเป็นขั้นตอนแต่ว่าก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ดีครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ่านี่ไงค่ะจะให้คุณอาร์ตเล่าล่ะค่ะว่ามันวางยังไงแผนเป็นยังไงแล้วมันผิดพลาดอะไรยังไงตรงไหนอะคะ
อ่า คือจริงๆจริงๆคือเราต้องเรียนรู้นะฮะว่าอันนี้เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจก็คือถึงจะมีแผนการที่ดีอย่างไรก็ตามนะครับคือเยอรมันถึงกับเตรียมสถานที่เรียบร้อยเลยคือลักษณะของการฉีดวัคซีนที่เยอรมันเนี่ยคือเขาจะพยายามไม่ไปยุ่งกับโรงพยาบาล
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
เนื่อไหมฮะคือ
ค่ะ
เขาแยกไปแล้วเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องรักษาคนไข้ด้วยแล้วก็ต้องมีไม่อยากให้ไปยุ่งกับพื้นที่ตรงนั้นเพราะงั้นเขาเลยจะเอาหอ
อืม ค่ะ
ศูนย์แสดงสินค้าหรือว่าต่างๆของแต่ละเมืองเนี่ยมาจัดเป็นสถานที่ในการฉีดวัคซีนแล้วก็เพื่อที่จะได้เว้นระยะห่างกันได้ถูกต้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สถานที่พร้อมครับมีแผนยุทธศาสตร์พร้อมว่า
อ่า ค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามอย่างไรแต่ ปัญหาแรกครับคือคนไม่พร้อมครับ
ยังไงคะคนฉีดไม่พร้อม
ใช่ครับทั้งคนฉีดก็ไม่พร้อมเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์นะครับก็ยังต้องรับมือกับ
การระบาด
สถานะการแพร่ระบาดถูกต้องไหมครับ
อืม ค่ะ
และทีเนี้ยคือคนที่จะมาฉีดวัคซีนตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็หายไป
เออเออ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยบางที่ก็คนมาฉีดคนอยากมาฉีด2,000คนแต่คนฉีดมี20คนอะไรอย่างเงี้ยครับสมมุตินะครับอันนี้คือสมมุติคือมันก็จะทำให้คิวมันช้าลงไปเรื่อยๆนึกออกไหมครับ
อื ม อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วถึงกับว่ารัฐบาลเยอรมันในบางที่ฉีดวัคซีนเนี่ยเขาต้องประกาศกับคนที่ พยาบาลคนไหนที่ เคยเกษียณไปแล้วหรือว่าคนไหนที่พอมีเวลาว่างคนไหนที่ เรียนด้านนี้หรือว่ามีประสบการณ์ด้านนี้มาช่วยกันเป็นอาสาสมัครในการฉีดวัคซีน
ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ใช่ครับนี่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับว่าทำไม การฉีดวัคซีนถึงล่าช้า
อืมอืม
อ่า
ค่ะเอ๊ะปกติระบบเขามีให้ลงทะเบียนไหมคะคนที่ต้องการจะฉีดเขามีจัดระบบไหมว่าใครมาใครก่อนใครหลังอะไรยังไงมีใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ มีครับมีครับคือหลักๆคือถ้าเกิดว่าเป็นในกลุ่มบางกลุ่มอะครับอย่างกลุ่มในพนักงานเจ้าหน้าที่ในบ้านพักคนชรา
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าพยาบาลเนี่ยคือสถานที่ทำงานแต่ละที่เนี่ยเขาจัดการให้ละว่าเขาจะมีใบเลยว่าใครจะฉีดใครไม่ฉีดอย่างไร
อืม ค่ะ
ให้ลงทะเบียนที่ในตัวบริษัทเองเลยในตัวโรงพยาบาลเองเลย
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าคนชราที่อยู่ในบ้านพักคนชราเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนเดียวกัน
ค่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นกลุ่มที่เป้าหมายที่เขามีจำนวนตัวเลขที่ค่อนข้างชัดเจน
อ่า
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาค่อนข้างที่จะจัดการได้เขาพอจะรู้ว่าใครบ้างมีจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ระบบของการลงทะเบียนเนี่ยในบางรัฐก็เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนละ
อืม
ล่วงหน้าว่าใครที่สมัครใจอยากจะ ฉีดวัคซีนบ้าง
ค่ะ
อ่าใช่ครับผม
ค่ะอันนี้คือสามารถจัดการได้แต่ไอ้ที่มีปัญหาจัดการไม่ได้นี่คืออะไรบ้างอะคะ
ก็เรียกว่ามีระบบระดับ หนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ค่ะคือคนไม่พร้อม
ก็คือ มันเป็นปัญหาจากภายนอกก็คือคนไม่พร้อมใช่ไหมครับที่บอกไปอันที่สองครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัคซีนล่าช้าครับ
อ้าว ค่ะ
อ่าใช่ครับคือ
ของที่เยอรมันนี่ใช้ของอะไรคะ
ตอนนี้ใช้หลักๆคือของไฟเซอร์กับของโมเดอร์นาครับ
ไฟเซอร์ อ่าค่ะ
ใช่ครับคืออย่างที่บอกนะวัคซีนตอนนี้มันเหมือนเป็นทรัพยากรที่มีค่านะครับแต่ละประเทศพยายามที่จะแย่งชิงมา
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่เรียกว่าบริษัทวัคซีนตอนนี้เนื้อหอมมากๆแล้วกำลังการผลิตของบริษัทวัคซีนเนี่ยมันน้อยกว่า ที่คิด นึกออกไหมครับคือ
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้คนพร้อมแล้วแต่บางที่ในสถานที่ฉีดวัคซีนเนี่ยวัคซีนมาส่งไม่ทันตามกำหนด
อืม
อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้
ค่ะ
ซึ่งปัญหามันก็คือ ทำให้การฉีดวัคซีนเนี่ยล่าช้าลง
อืมไม่เป็นไปตามแผนค่ะ
อ่า ไม่เป็นไปตามแผนครับเรียกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากคือเรามีปัจจัยภายในและคือคนไม่พร้อมปัจจัยภายนอกที่สองคือวัคซีนไม่มาส่งอีก
<laughs>
ใช่ครับก็เลยเป็นปัญหาคือจะต้องเรียนคือเราประเมินว่าวัคซีนประมาณเนี้ยมันอาจจะต้องทันแต่ปรากฏของไม่ส่งมาฉีดไม่ได้ฮะ
เออ อืม อืมค่ะ
ถูกไหมฮะ ใช่ครับก็เป็นปัญหาแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นฮะเริ่มมาส่งทันตามกำหนดขึ้นเหมือนแบบว่ากำลังการผลิตเริ่มเครื่องจักรหรืออะไรก็ตามเนี่ยน่าจะเริ่มที่จะผลิตได้ทันกว่ากำหนดละได้เร็วขึ้นละ
ค่ะ หลักๆนี่ผลิตในเยอรมันเลยใช่ไหมคะผลิตอยู่ที่ในเยอรมัน
นะน่าจะ มีเท่าที่ทราบนะครับในยุโรปเนี่ยจะผลิตที่เยอรมันกับฮังการีครับแล้วก็ส่วนที่ของฉีดในอเมริกาก็จะมีโรงงานของทางไฟเซอร์อยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะอืม
ใช่ครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้เริ่มกำลังการผลิตเริ่มเพิ่มกำลังการผลิตผลิตได้เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับเริ่มเพิ่มมากขึ้นครับก็หวังว่าจะเป็นตามเป้าของรัฐบาลนะครับคือเขาตั้งเป้าขั้นต่ำไว้ว่าภายในสิ้นเดือนนี้คืออยู่ที่1.5
ค่ะ ค่ะ
ล้านคน
อืมอ๋อ1.5 ล้านค่ะค่ะอันนี้คือฉีดฟรีใช่ไหมคะ
อ่า 1.5 ล้านครับ ฟรีครับฉีดฟรีครับ
ค่ะ
อ่า สำหรับคนที่จะจ่ายประกันนะครับแต่ส่วนใหญ่คนที่อยู่ในอเมริกันเอออยู่ในเยอรมันก็จะจ่ายประกันอยู่แล้วครับ
ฮะ อยู่ในเยอรมัน อ๋อต้องมีคนที่มีประกันเท่านั้นจึงจะได้ฉีด
ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่คนเยอรมันที่อยู่ที่นี่จะมีประกันสุขภาพทุกคนครับ
ค่ะแม้แต่ homeless ก็มีประกันเหรอคะ
ตรงนั้นก็จะเป็นรัฐจัดการให้ครับในสนับสนุนในส่วนของค่าใช้จ่ายครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับแต่ยกเว้นมีบางกลุ่มที่หลุดจริงๆก็มีครับแต่เป็นจำนวนที่น้อยครับ
ค่ะ อืม แล้ว
ใช่ครับ
คุณอาร์ตได้ฉีดไหมคะ
ผมอยู่หลังๆเลยครับผม <laughs> น่าจะเพราะว่าอายุยังไม่ถึง80อะนะครับก็ยังมีเวลาครับ
อ๋อ อายุยังน้อย
<laughs> แล้วยังมีเวลาอีกเยอะครับผมอายุยังน้อยครับนี่
เออ อ๋อแสดงว่าคือเขาให้คนอายุสูงอายุเนี่ยระดมฉีดกันไปก่อน
ใช่ครับคือเขาให้หลักๆคือคนสูงอายุก่อนใช่ไหมครับสองเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในกลุ่มเสี่ยงที่ใกล้ชิดใกล้เคียงพ้องกับเจ้าหน้าที่รัฐในส่วนที่จะต้องไปอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่พนักงานดับเพลิงเลยแล้วก็ตามคือเขาจะไล่มาเลยครับหมอพยาบาล
อืม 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 ค่ะ
เขาเจ้าหน้าที่ดูแลคนชราเขาจะมี priority อยู่
ค่ะ อ่า
ว่าใครก่อนหลังแต่ถ้าเกิดว่าวัยรุ่นหรือว่าคนวัยกลางคนที่สุขภาพแข็งแรงเลยแล้วก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ก็หลังๆเลยนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออค่ะเอ๊ะ
ใช่ครับ
1.5 ล้านคนนี่คือคนกลุ่มนี้ใช่ไหมคะที่เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยง
อ่า
ที่รัฐบาลวางแผนไว้
ใช่ครับเขาจะพยายามขยายครับว่า
ค่ะ
ถ้าตัวนี้ทัน คือเป้าหมายคือ วัคซีนเนี่ยจะมาประมาณที่3 ล้านโดส
อืมค่ะ
ถูกไหมครับเพราะงั้น3 ล้านถึง4 ล้านโดส
อ๋อ
เป้าหมายภายในเดือนมกราเพราะงั้นก็คือควรจะฉีดให้หมดซึ่งมันก็คือ1.5 ล้านครับ
อ๋อคือเดือนนี้แล้วแผนต่อไปเป็นยังไงอะคะเดือนต่อๆไป
ใช่ครับ แผนต่อไป รู้สึกว่าภายในมีนาคมหรือในไตรมาสแรกนะครับของปีจะฉีดวัคซีนให้ได้อยู่ที่ประมาณ5.5
ค่ะ
ล้านคนถึง6.5 ล้านครับ
อ๋อค่ะก็ถือว่าไม่เยอะนะเพราะว่าจำนวนประชากรของเยอรมันนี่80กว่าล้านคนนะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับไตรมาสนะคือจริงๆเนี่ยเขาคาดการไว้นะครับว่าฉีดวัคซีนเนี่ย ถ้าหมดทั้งประเทศเลยเนี่ยครับจำนวนน่าจะใช้เวลาประมาณเกือบ2 ปีครับ
อ๋อค่ะ
อืมใช่ครับผมจึงเป็นอะไรที่ต้องค่อนข้างเตรียมตัวเหมือนค่อนข้างสูงครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็นแผนระดับประเทศเลย
ค่ะ อืมอืมค่ะ
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วยังมีความผิดพลาดอีกเรื่องครับก็คือในเรื่องของ
คือ
PR
ยังไงคะ
คือในเรื่องของคือต้องยอมรับอะครับคืออันนี้อาจจะเป็นในมุมมองของผมเองหรืออะไรก็ตามนะครับคือรัฐบาลค่อนข้าง PR ในเรื่องของวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยครับให้ข้อมูลอะไรเงี้ยค่อนข้างน้อย หรือค่อนข้างช้าไป
อ๋อ อ่าค่ะ
และตอนนี้ฮะประกอบกับในเรื่องของ fake news
เออใช่ fake news เยอะมาก
ต่างๆนะฮะ ที่เราเห็นเยอะมากแล้วฉีดปุ๊บตายทันทีเลยวัคซีนนู่นนั่นนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งฮะที่ทำให้คนชะลอ ไม่กล้าไปลงทะเบียนไม่กล้าที่จะไปฉีดวัคซีน
อ๋อ อ่า
ใช่ไหมครับพอเห็นแบบเฮ้ยคนนี้ข่าวออกมาวันนี้ฉีดแล้วตายปรากฏ
ค่ะ เออ
อีก2-3 วันข่าวออกมาแก้บอกไม่จริง
อืม
แต่คนนะครับมันมีภาพไปแล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยวัคซีนอันตรายวัคซีนน่ากลัววัคซีน
ค่ะ กลัวแล้ว
ก็เลยเป็นภาพที่ไม่กล้าไปรอดูก่อนละกันรอคนอื่นฉันฉีดหลังๆละกันก็มีฮะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
มันก็เลย เป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้คนยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะไปฉีดวัคซีนก็มีเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วข้อเท็จจริงมีคน ได้รับผลกระทบหรือว่ามีอะไรอะ side effect หรือเสียชีวิตจากการฉีดมีไหมคะที่เยอรมัน
ตอนนี้ที่เยอรมันนะครับเคสที่เป็นได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนยังไม่มีนะฮะ
อืม แต่ผลข้างเคียงนี้มี
ยังไม่มีฮะ ผลข้างเคียงตอนนี้เท่าที่ทราบนะครับคือเป็นอาการเดียวกับคล้ายๆกับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
อ๋อมีไข้
ฉีดปุ๊บอาจจะมีไข้สูงอาจจะมีอาการปวดหรือว่าอาจจะมีอาการปวดหัวเมื่อยตัวอะไรอย่างนี้ยังมีครับมี
ค่ะ อ๋อค่ะอันนั้นก็ไม่
แต่ยังไม่เจอที่ในสำหรับในที่เยอรมันยังไม่เจอกับกรณีที่มันร้ายแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตนะครับเท่าที่ทราบครับ
อืม ค่ะ นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นแผนระยะยาว
ครับผม
อืม
ว่ากัน2 ปีอะไรอย่างนั้นเนาะค่ะ
กว่าจะครบทั้งประเทศ
ใช่ครับผม
อ๋อค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูทางไทยเหมือนกันครับเป็นกำลังใจให้ครับ
<laughs> ของเราเดือนหน้าจะเริ่มเพราะฉะนั้นยังไม่รู้เลยว่าเขาจะวางแผนจะมีมาตรการอะไรอย่างไรเนี่ยค่ะถึงบอกว่าสิ่งที่คุณอาร์ตได้สะท้อนได้เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นบทเรียนที่ต้องมีแผนออกมาให้มันชัดเจนนะเนาะไม่งั้นเดี๋ยวชุลมุนแน่ๆเลย
ครับ อืม
ใช่ครับจริงๆอย่างที่เห็นนะครับของเยอรมันคือแผนชัดเจนไม่พอนะฮะต้องดูปัจจัยภายนอกด้วยครับบางอย่างคือ
เออ
มันเข้ามากระทบไม่ทันจริงๆฮะ
ค่ะมีดราม่าอะไรจะเล่าเป็นตัวอย่างไหมคะ <laughs> ดราม่าที่เยอรมันมีไหม
ยัง ยังไงดีนะครับดราม่าใช่ไหมครับ
กรณีศึกษาเออ
ค่ะ
ก็ที่เราเห็นนะครับเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของ คนที่ไม่อยากรับวัคซีนเนี่ยเขาก็เริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่ม
อ๋อ
แล้วก็ต่อต้านเรื่องของการฉีดวัคซีนที่เห็นอย่างชัดเจนเลยฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฮะก็มีดราม่าในเรื่องของการที่รัฐมนตรีเยอรมันเนี่ย
ค่ะ
คนหนึ่งนะฮะก็พูดว่าเหมือนว่าถ้าเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะให้สิทธิพิเศษแก่คนฉีดวัคซีน
สิทธิพิเศษอ๋อค่ะ
ก่อน บางอย่างเช่นนะครับคือคนที่รับวัคซีนแล้วอาจจะได้สิทธิ์ในการเข้าไปนั่งรับประทานอาหาร
อืม
หรือว่าเข้าไปใช้บริการโรงภาพยนตร์ก่อน
อ๋อ อ๋อ
อ่าแต่ก็เป็นดราม่าในสังคมพูดถึงไม่น้อยเลยฮะและตอนสุดท้ายก็คือว่าโอเคก็น่าจะทำให้นโยบายเนี้ยไม่น่าเป็นจริง
ค่ะ
เพราะมันเป็นเหมือนกับการบังคับหนึ่งก็คือมันเป็นเหมือนกับการเลือกปฏิบัติ
อืม ค่ะ
สองมันเหมือนกับเป็นการบังคับการฉีดวัคซีนทางอ้อมฮะ
อ๋อโอ้
อ่า
น่าจะมาใช้มาตรการนี้ในบ้านเราเพราะน่าจะมีคนอยากฉีดเยอะคุณเสมาอยากฉีดไหม
ผมเฉยๆนะ
ผมอายุน้อย
เออผมอายุน้อยผม
ผมอายุยังน้อย
อยู่เจนเดียวกับคุณอาร์ตผมยังรอได้ผมยังรอได้นะฮะ
รอได้ใช่ไหมครับ <laughs> ยังรอได้
คุณอาร์ตมีลูกเล็กนะแต่คุณยังไม่มีคุณต้องรีบมีเพื่อที่จะได้มาเทียบเคียงเจนเดียวกันอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ๋อ เออสำหรับคนที่ต่อต้านนะคุณอาร์ตเขามีเหตุผลไหมเขาให้เหตุผลว่าอะไรทำไมเขาถึงต่อต้านเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับ
คือเท่าที่ผมรับทราบนะครับคือเขายังไม่ค่อยให้ความไว้ใจในเรื่องของการที่ว่าวัคซีนเนี่ยปกติต้องใช้ระยะเวลาในการผลิตนี่เกือบ10ปีถูกไหมครับ
ครับ
อืมอืม
ปกติ แต่รอบนี้วัคซีนถือว่า
เร็วมาก
ด้วยการที่ว่าไวรัสเนี่ยมันก็อันตรายเนาะ
มาเร็ว ครับ
ค่ะ
และในแง่เดียวกันก็คือว่าบริษัททั่วโลกก็สามารถผลิตกันได้ภายในประมาณปีหรือปีครึ่งใช่ไหมครับ
อืมใช่
อืม
รัฐซึ่งก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หลายคนยังไม่ไว้วางใจเท่าไหร่
อ่า ค่ะ
ใช่ครับก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาอยากจะดูก่อนหรือบางคนก็บอกไม่เอาเลยก็มี
อ่า อ๋อ
ครับผม
อืม
ค่ะแต่ว่าก็คือภาครัฐก็อยากให้ฉีดให้ทุกคนฉีดจะได้ปลอดภัยอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะสังคมก็จะปลอดภัยด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นกึ่งกึ่งบังคับก็เลยเกิดดราม่าว่าต่อต้าน
ใช่ครับ ใช่ครับก็เป็นถกเถียงเหมือนกันคือในแง่หนึ่งก็เศรษฐกิจก็กำลังแย่ครับ
อ๋อเออ
ถูกไหมครับ ใช่ครับเศรษฐกิจคือเรื่องโควิดมาเราล็อกดาวน์หนึ่งครั้งนี่วันหนึ่งไม่รู้เสียหายมูลค่าเท่าไหร่ถูกไหมครับ
อืมใช่
ซึ่งทีนี้ก็คือรัฐจริงๆใจหนึ่งรัฐก็อยากจะรีบปลดล็อกดาวน์ให้เร็วที่สุดเหมือนกันครับ
อยากเปิดประเทศเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเพราะนั้นถ้าเผื่อ
ผมเชื่อว่าไทยก็อยากเปิดนะครับผมก็อยากไปกลับไปเที่ยวไทยแล้วครับเต็มที่แล้วครับ
เนาะ ใช่ คนไทยก็อยากไปเที่ยวเยอรมันอะไรแบบเนี้ยนะแต่ว่าอย่างที่บอกอะว่าถ้าเผื่อไม่พร้อมใจกันฉีดต่างคนก็ต้องต่างระแวงกันอยู่นั่นเอง
<laughs> ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับต้องรอดูเลยฮะว่าเยอรมันจะจัดการได้อย่างไรครับ
อืม อ๋อนะคุณเสมามีอะไรจะถามไหม
ตัวเล็กเป็นไงบ้างครับเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงส่งเสียงด้วย
อ่ะได้ยินเสียงด้วยเหรอ
อ๋อจริงเหรอครับโอ้โห
ได้ยิน
อยู่แถวนั้นเหรอคะ
ตัวเล็กเหรอครับตัวเล็กน่าจะกำลังซนกับคุณแม่
อ๋
อ๋
อยู่ครับ
อเมื่อกี้พี่แอบส่งเสียงมาด้วยนะเออ
อ อ๋อเหรอ
เออ
ตัวเล็กน่ารักมาก
สงสัยอยากพูดมั้งครับอยากออกเจ้าสลอยครับ
เอาสิเอาสิเอาสิเดี๋ยวเชิญมาดำเนินรายการร่วมเลย้
โอ
นะ
โอ้โห
ชื่ออะไรคะคุณอาร์ตชื่ออะไรน้อง
น่าจะ ชื่อน้องคริสครับ
น้องคริสโอ้โหภาษา
อื ม
น้องคริสชื่
เยอรมันเรียกอะไร
อน้องคริสคริสเลยครับชื่อคริส
อ๋อคริสเหมือน
ภาษา
อ๋อ
กัน
เยอรมันเลยครับชื่อไทยชื่อธานุภาพครับ
อ๋อ โอ้โหชื่อ
โอ้โห ย ทรงพลังนะแค่ชื่อก็ทรง
เออ
ดี
พลัง
ทอทอทออะไรคะทอนางบนโทเหรอธานุภาพ
ใช่ครับ ทอทหารทอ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 ธงครับธ
อ๋อทอ
ทอทง
นุภาพ
อ๋อโอ้โห
ใช่ครับแต่ก็มีผลนะครับคิดว่าตั้งชื่อนี้แล้วรู้สึกว่าพลังเยอะมากเลยครับคุณแม่จะเอาไม่อยู่แล้วครับ
น่ะเห็นไหม เห็นไหมเออแต่ดูสุขภาพแข็งแรงมากเลยนะ
โอ้โหน่ารักมาก
โอ้โหสุดๆเลยครับคุณเสมาคุณ
ใช่ไหมเออ
สุดเลย
สงสัยคุณสุเมธาคุณเสมาจะต้องมาช่วยเลี้ยงหลานแล้วล่ะครับ
คือเด็กเขาโตขึ้นทุกวันไง
ใช
แล้วเขาก็จะมีอะไร
่
มาท้าทายพ่อแม่เพิ่มขึ้นทุกวันใช่ไหมคะ
อืม ครับ
โอ้โหสุดๆเลยครับที่เรียกว่าทุกทุกชั่วโมงดีกว่าครับ
โอ้ค่ะอีกเรื่องหนึ่ง ที่อยากให้คุณอาร์ตเล่าให้ฟังแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเยอรมันโดยตรงนะคะเป็นประเทศที่ใน
ครับ ครับ
ยุโรปเนี่ยเขาบอกว่ามีอะไรอ่ะส่งคุณยายไปทำอาหารที่บ้านเหรอคะ
อ่าใช่ครับอันนี้ ถือว่าเราปรับอารมณ์นะเราคลายเครียดเรามาคุยกันเรื่องธุรกิจใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ก็คือมันเป็นอย่างนี้ครับคือตัวกิจการตัวเนี้ยทำอยู่ที่อังกฤษครับแต่ว่าบริษัทที่เริ่มต้นทำมันเป็นบริษัทสัญชาติอิตาลี
อ๋ออังกฤษ อืมอืมค่ะ
นะครับคือเขามองว่ามันมีแกลบหนึ่งที่เป็นที่ทุกคนเนี่ยทุกวันนี้ใช้ชีวิตกันอย่างเร่งรีบ
ค่ะ
ถูกไหมครับบางคนก็ใช้
ค่ะ
ไปซื้ออาหารในฟาสต์ฟู้ดหรืออะไรก็ตามแต่เชื่อฮะหลายๆคนก็คิดถึงอาหารฝีมือคุณย่าฝีมือคุณแม่
อืม อืมอืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นไอเดียให้กับบริษัทเบียร์อิตาลีบริษัทหนึ่งฮะชื่อเบียร่ามอเรตตี้ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของไฮเนเกน
ค่ะ อ๋ออ่า
นะฮะ ใช่ครับเขาออกไอเดียมาว่าเฮ้ยแล้วจะเป็นยังไงถ้าเราส่งคุณย่าหรือคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
ที่ทำอาหารเก่งๆเหล่านี้ ไปทำอาหารให้ถึงที่บ้านเลย
โอ้
อ่าใช่ฮะก็เลยเป็นไอเดียมาซึ่งคุณย่าคุณแม่เนี่ยก็จะมีการอบรมมีรถขับด้วยฮะน่ารักมากเลยรถเป็นรถ
เออ ค่ะ
<laughs> เป็นรถคุณย่าคุณยายแล้วขับไปตามบ้านฮะแล้วก็ไปทำกับข้าวกินกันให้สดๆและนอกจากนั้นฮะ
อืม ค่ะ
ยังมีถ่ายทอดสูตรให้ด้วย
อ๋อ
อ่าคุยกันอันนี้ชอบเมนูนี้เหรออ่าโอเคเดี๋ยวย่าสอนให้นะ
เออ เออ อ๋อ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
นอกจากไปทำแล้วยังไปสอนด้วย
เออ
เออ
ใช่ครับนิดนึงนิดนึง
ออเดอร์ได้ออเดอร์เมนูได้ค่ะ
ส่งให้ฮะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆฮะแล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีแต่เสียดายอย่างเดียวครับ
อืม โควิด
คือโมเดลนี้ตอนนี้น่าจะต้องชะงักเพราะเนื่องจากโควิดครับ
นั่นสิคะเออแต่นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่ามันตอบโจทย์ในส่วนของสังคมผู้สูงอายุ
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าคนสูงอายุที่อาจจะไม่มีงานทำ
ใช่ครับผู้สูงอายุ
อืม
หรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยตอบโจทย์ได้เลยว่าผู้สูงอายุยังมีคุณค่ามีความสามารถเพราะฉะนั้นก็สามารถไป ทำอาหารถึงบ้านได้เลย
ถูกต้องครับถูกต้องมันบางคนผู้สูงอายุบางคนก็คลายเหงาด้วยนะใช่ไหมฮะแล้วก็มี
อืม
เออ
งานทำในช่วงของการเกษียณอายุแล้วที่สำคัญคือเราก็ได้กินอาหารอร่อยอร่อย
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะแต่ว่าสำเร็จแค่ไหนยังไงคงยังไม่รู้เนื่องจากว่าเจอโควิดมาเป็นตัว disrupt ไป
ใช่ครับแต่ในปีแรกที่ดำเนินธุรกิจผมก็ไปศึกษาข้อมูลเป็นธุรกิจที่ได้รับการตอบรับที่ดีมากฮะ
อ๋อ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าจบจากโควิดเนี่ยผมคิดว่าธุรกิจตัวนี้น่าจะไปได้
อืมอืม
อีกรอบหนึ่งเพราะว่าปัญหาต่อให้จบโควิดและปัญหานี้ผมคิดว่ายังอยู่
ค่ะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
เลยผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมถ้าคนไทยในยุโรปหรือคนไทยในเยอรมันจะใช้โมเดลนี้บ้างแต่เป็นอาหารไทยถึงบ้านเนาะ
นี่ไง นี่ไงคุณ
อืม
อ่า
พ่อบ้านส่ง แม่ครัว <laughs> ส่งแม่ครัวไปทำอาหารไทยให้ที่บ้านของชาวเยอรมันได้เลยนะที่เยอรมันยังไม่มีใช่ไหมคะ โมเดลนี้ธุรกิจนี้
เท่าที่ คือถ้าเป็นโมเดลที่เป็นรูปแบบเป็นบริษัทแล้วก็ส่งเป็นแบบในเครือเดียวกันเป็นแฟรนไชส์อะไรแบบยังไม่มีฮะแต่จะมีบางคนที่ไปเปิด
อืม
cooking course ตามบ้านอันนี้มี
อ๋ออ๋อค่ะ
ไปสอนอาหารไทยตามบ้านอันนี้มีแต่ไม่มีแบบถึงกับแบบธุรกิจแบบอย่างนี้ฮะ
อ๋อ อืม ค่ะ
ใช่ฮะคุณสุเมธาสนใจทำด้วยกันไหมครับ
น่าสนใจ ทำอาหารไม่เป็นนะสิคะ
<laughs>
<laughs> ทำไม่เป็นเนี่ยอันนี้สำคัญเจียวไข่ได้อย่างเดียวข้าวผัดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอา
อ๋อ
เหมือนผมเลยครับแต่ต้องดูว่าไข่จะไหม้หรือเปล่าลุ้นๆนิดหนึ่งฮะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าคุณแม่บ้านเป็นแม่ครัวทำอาหารชั้นเลิศเลยเพราะเนี่ยทั้งคุณพ่อคุณลูกแบบ เจริญอาหารเลยล่ะใช่ไหมคะคุณ
อืม
ใช่ครับต้องพึ่งคุณแม่ครับต้องพึ่งคุณแม่เป็นหลักครับ
แม่บ้านทำอาหารเก่ง โอ้
อ๋อ
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ นะก็ถือว่าเป็นโมเดลทางธุรกิจที่น่าจะเข้ากับยุคสมัยที่
ครับผม
อืม
เรากำลังจะเจอต่อไปนะคะ
ใช่ครับน่าประยุกต์ใช้ครับ
อ๋อค่ะคุณเสมามีอะไรจะ
ครับ
คุยกับคุณอาร์ตเพิ่มเติมไหม
โอ้ไม่กล้ารบกวนคุณอาร์ตนะฮะนี่กินเวลาคุณอาร์ตมาเยอะแล้วแล้วเมื่อ้สักครู่นี้น้องคริสนี่เริ่มทรงพานุภาพขึ้นมาแล้วฮะ
ไม่กล้าเลย โอ <laughs> ต้องฝากหอมแก้มฝากหอม
นิดนึงครับ
เออ
แก้ม
ได้เลยครับยินดีครับผม
นะคะยังไงต้องขอบพระคุณมากๆที่สละเวลามาเล่าเรื่องราวน่าสนใจมากๆนะคะยังมีอีกหลาย
ครับ ใช่ใช่
ครับผม
เรื่องที่เดี๋ยวคงต้องรบกวนคุณอาร์ตต่อไปนะคะ
อืม
ได้ครับผมยังไงขออนุญาตฝากเพจพ่อบ้านเยอรมันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะยังไงคราวหน้าเนี่ยบอกว่าถ้าจะฟังจสร้อยแบบสดสด real time ฟังเสียงคุณอาร์ตเนี่ยโหลด
อื ม
JS100 แอปพลิเคชันฟังได้เลย
อย่าลืมโหลดนะครับคุณแม่บ้านก็โหลดฟังอยู่ครับ
อ๋อ
อ้าวน่ารักจังเลยคุณแม่บ้านวันหลังคุณแม่บ้านมาคุยบ้างนะคะ
ต้องฝากสวัสดีด้วยนะครับ
ฝากสวัสดีด้วยคุณแม่บ้านสวยมากค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเขาน่าจะให้ส่งเสียงเข้ามาด้วยครับ
โอ้ยน่ารักมาก
อ๋อครับ
พูดไทยได้ใช่ไหมคะพูดไทยได้
พูดไทยได้ครับพูดไทยได้ครับ
โอ้ยเยี่ยมเลย
ถ้าน้องคริสไม่กวนมากคราวหน้าเดี๋ยวให้มาด้วยครับ
โอ้ยดีค่ะ
โอ้ยได้เลยได้เลยได้เลย
ดีดีดีโอ้ยดีใจ
นะ
ค่ะเดี๋
วันนี้ก็ต้อง
ครับ
ยวต้องนัด
กราบขอบพระคุณคุณอาร์ตเป็นอย่างสูงเลยนะได้ทั้งสาระความ
เนาะ
ยินดีครับ
รู้แล้วก็ความบันเทิงด้วย
ค่ะ
เออ
ขอบคุณมากครับยินดีมากเลยครับขอบคุณทางจสลอยเช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณนะคะ
รักษาสุขภาพครับ
ค่ะ
ครับเช่นเดียวกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะก็ต้องบอกว่า รายการคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปของเราเนี่ยสายตรงจากเยอรมนีนะคะแล้วก็คุณอาร์ตนี่เป็นคนไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นแล้วก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะคะทั้งครอบครัวแล้วก็การงานด้วยนะคะก็เป็นช่วงคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
คุยเล่าเมาท์ข้ามทวีป